สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่ผม Pon D Soro และก็เกมคาบาลนะครับวันนี้นะครับผมจะมารีวิวอาชีพ Warrior หรือว่าอาชีพถือดาบเล่มใหญ่ๆนี้นั่นเองนะครับข้อมูลที่ผมกำลังจะรีวิวต่อไปนี้นะครับมาจากประสบการณ์การเล่นแล้วก็มาจากความคิดส่วนตัวเล็กน้อยนะครับพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยนะครับสำหรับข้อมูลทั่วไปของอาชีพ Warrior นะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มจากชุดก่อนละกันนะครับชุดที่อาชีพ Warrior ใส่นะครับก็จะเป็นเกราะประเภทเกราะหนักหรือว่าประเภท Armor Set นะครับลักษณะก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆดังนี้เลยนะครับเนี่ยเป็นเกราะนะครับเกราะน้ำเกราะเหล็กนะครับเป็นเกราะที่มีพลังป้องกันสูงสุดแล้วในเกมคาบาลนะครับแต่ด้วยพลังป้องกันที่มากที่สุดนั้นก็ย่อมแลกมาด้วยอัตราการหลบหลีกที่น้อยที่สุดเช่นกันนะครับและต่อไปนะครับในส่วนของอาวุธนะครับอาวุธที่อาชีพ Warrior ใช้นะครับจะแบ่งออกเป็น2ประเภทประเภทแรกนะครับก็คือจะเป็นดาบใหญ่หรือว่าดาบ Great Sword นะครับลักษณะอาวุธก็จะเป็นลักษณะเหมือนกับดาบที่ผมถืออยู่นะครับแล้วก็อีกประเภทหนึ่งนะครับก็เป็นดาบประเภทไดกาตาน่านะครับถ้าเราใส่เข้าไปปุ๊บการลักษณะของดาบก็จะต่างกันนิดหนึ่งเนาะเราเรียกว่าดาบตรงแล้วก็ดาบโค้งนะครับหรือว่าดาบใหญ่แล้วก็ดาบเล็กนั่นแหละนะครับแล้วดาบ2เล่มนี้มันดีมันเสียต่างกันยังไงเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับสำหรับดาบใหญ่หรือว่าดาบ Great Sword ตรงนี้นะครับข้อดีของมันก็คือว่ามันเป็นดาบที่ให้พลังโจมตีที่เยอะนะครับเป็นดาบที่ให้พลังโจมตีที่เยอะแต่ว่าดาบเล็กหรือว่าดาบโค้งดาบไดกาตาน่าตรงนี้นะครับจะเป็นดาบที่ให้พลังโจมตีไม่เยอะเท่ากับดาบ Great Sword แต่ว่าให้อัตราความแม่นยำในการตีที่มากกว่านั่นเองนะครับแล้วก็คนส่วนใหญ่นะ99%เลยก็ว่าได้นะจะเลือกเล่นเป็นดาบ Great Sword เนื่องจากว่าอัตราความแม่นยำในการตีเนี่ยเราสามารถหาจากส่วนอื่นได้นอกจากดาบนั่นเองนะครับต่อไปนะครับจะเป็นในส่วนของ skill นะครับ skill ที่ผมจะพูดถึงก็จะมีพวก sub skill passive skill แล้วก็ special skill นะครับส่วน attack skill ผมจะไม่ขอพูดถึงแล้วกันก็เป็น skill ใช้สำหรับโจมตีทั่วๆไปนะครับถ้าเลเวลเราน้อยเราก็จะเป็น skill จ๊อกจ๊อกแจ๊กแจ๊กแทงเจาะแทงแจ๊ะไปนะครับแต่ว่า ถ้าเลเวลเราเพิ่มขึ้นขั้น skill เราสูงขึ้นเราก็จะได้ skill ที่เท่ๆเหมือนกับใน intro ที่ผมใส่เข้าไปนั่นเองนะครับเรามาดูกันที่ sub skill เลยแล้วกันหรือว่าเป็น buff skill นั่นเองนะครับผมจะขอพูดถึงแค่ buff เด่นๆของอาชีพ Warrior นะครับสำหรับ buff แรกนะครับที่ผมจะพูดถึงของอาชีพ Warrior นะครับเป็น buff ที่มีชื่อว่า Bloody Spirit นะครับเป็น buff ที่เพิ่มพลังโจมตีหรือว่าที่เราเรียกว่า buff หน้าแดงนั่นแหละนะครับ buff นี้จะเพิ่ม Attack อยู่ที่ 460 หน่วยนะครับ Critical Damage 40% นะครับเจาะเกราะหรือว่า Penetration เนี่ย250 หน่วยนะครับแต่ว่า ด้วยพลังโจมตีที่ได้มาก็ต้องแลกไปด้วยพลังป้องกันที่ลดลงนะครับ Max Defense คูณ 25%หมายความว่าไงนะครับ อันนี้หมายความว่าถ้าเพื่อนๆมี Defense 100 หน่วยนะครับ เพื่อนๆจะเหลือ Defense แค่ 25 หน่วย หมายความว่าเพื่อนๆจะเสีย Defense ไปทั้งหมด 75 หน่วยนั่นเองนะครับ แต่ว่ามันจะมีไอเทมชิ้นหนึ่งที่ชื่อว่า Effector ที่ช่วยเพิ่ม Max Defense ตรงนี้ให้มันเพิ่มขึ้นได้นั่นเองนะครับ แล้วก็เวลาเราใช้ buff เนี้ยนะครับ ค่า Resist Critical Damage เนี่ยจะลดลง 25%หมายความว่าเราจะโดน Critical ของคู่ต่อสู้เนี่ยเพิ่มขึ้นอีก 25%อันนี้ก็จะเป็นข้อดีแล้วก็ข้อเสียของ buff Bloody Spirit นะครับ buff ต่อไปนะครับเป็น buff ที่มีชื่อว่า Art of Sound นะครับ buff นี้นะครับจะเป็น buff ที่เราสามารถใช้ได้ทั้งเดี่ยวแล้วก็ปาร์ตี้หมายความว่าเราลงดันเดี่ยวๆเราก็ใช้ได้ เราลงดันเป็นปาร์ตี้สมาชิกในปาร์ตี้ก็จะได้ด้วยนะครับ buff นี้นะครับจะเพิ่ม Attack 132 หน่วยนะครับแล้วก็เพิ่ม Skill Amp ไปที่ 10%นั่นเองนะครับสำหรับ buff ต่อไปนะครับเป็น buff ที่มีชื่อว่า Cash Recovery นะครับหรือว่าเป็น buff เด้งเลือดนั่นเองนะครับ buff นี้จะมีประโยชน์มากเวลาที่ HP เราเหลือน้อยๆนะครับแล้วเราต้องการที่จะเร่งให้เลือดเราเต็มเร็วๆนะครับ buff นี้จะฟื้นเลือดอยู่ที่ 300 หน่วยต่อ 2 วินาทีนะครับแต่ว่าเวลาลง war เนี่ยมันจะคูณนะมันจะคูณพวกอัตราการเด้งเลือดอัตราการเพิ่มเลือดอะไรเงี้ยมันจะคูณนะครับเพราะฉะนั้นใน war นี่จะเด้งเลือดอย่างแรงมากเลยนะครับ buff ต่อไปนะครับเป็น buff ที่มีชื่อว่า Moral Sound นะครับ buff นี้เป็น buff ที่เพิ่มเลือด 450 หน่วยนะครับ buff นี้นะครับเราจะใช้เดี่ยวก็ได้หรือว่าเราจะใช้เป็นปาร์ตี้ก็ได้นะครับสมาชิกในปาร์ตี้ก็จะได้ทุกคนนะครับเพิ่มเลือดอยู่ที่ 450 หน่วยนะครับ buff ต่อไปนะครับเป็น buff ที่มีชื่อว่า Panic Cry นะครับ buff นี้นะครับจะติด Suppression 80% นะครับคงอยู่ 4 วินาทีหมายความว่าถ้าเราสาบนะครับคู่ต่อสู้แล้วมันติดนะโอกาสติดคือ 80% นะถ้าติดแล้วนะครับก็คือคู่ต่อสู้จะทำอะไรไม่ได้เลยจะอยู่นิ่งๆเฉยๆนะครับเป็นเวลาทั้งสิ้น 4 วินาทีนะครับและ buff นี้นะครับยังทำให้ค่า Resist Critical Rate เนี่ยหายไป 21% ซึ่งทำให้เรานะครับตีคู่ต่อสู้เนี่ยมีโอกาสติด cri มากยิ่งขึ้น 21% นั่นเองนะครับ buff ต่อไปนะครับเป็น buff ที่มีชื่อว่า Bear Vitality นะครับเป็น buff ระยะสั้นที่เพิ่มเลือดขึ้นมา 2,500 หน่วยนะครับแล้วก็เพิ่มค่า Damage Reduction หรือว่าเพิ่มเกราะขึ้นมาอีก 800 หน่วยนะครับ เป็น buff ที่เอาไว้ใช้คู่กับ buff Bloody Spirit นะครับ เพราะว่า buff Bloody Spirit เนี่ยเวลาเราใช้มันจะลดพลังป้องกันถูกไหม ก็จะทดแทนมาด้วยพลังป้องกันของ Bear Vitality นะครับ ก็จะสามารถทำให้เราใช้ buff หน้าแดงได้นานยิ่งขึ้น หรือว่าเราใช้ได้แบบว่าตัวเราไม่บอบบางลงจนเกินไปนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Sub Skill หรือว่า buff skill ของอาชีพ Warrior นะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นในส่วนของ Passive Skill นะครับ ผมจะพูดถึงเฉพาะส่วนข้างล่างแล้วกันนะครับPassive ของอาชีพ Warrior นะครับก็จะมี skill ที่มีชื่อว่า Soul Blade นะครับ Soul Blade ก็จะเพิ่ม Attack อยู่ที่ 120 หน่วยนะครับ Iron Skin เพิ่ม HP 100 หน่วยแล้วก็ Defense 60 หน่วยนะครับ Aura Barrier นะครับเพิ่ม HP 200 หน่วยแล้วก็เพิ่ม Defense 110 หน่วยนะครับ Piercing Shield นะครับเพิ่มค่าปฏิเสธ Penetration 60 หน่วยหรือว่าเพิ่ม ป้องกันเจาะเกราะนะครับป้องกันเจาะเกราะ60 หน่วยนั่นแหละนะครับ Dawnbreaker นะครับตรงนี้เป็นจุดเด่นของอาชีพ Warrior เลยนะครับอาชีพ Warrior เนี่ยเป็นอาชีพที่มี skill ตีคู่ต่อสู้เนี่ยล้มค่อนข้างบ่อยมากนะครับติดสถานะล้มสถานะกระเด็นค่อนข้างบ่อยมากเลยใน skill นะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนที่ช่วยเสริมประสิทธิภาพของ skill แต่ละ skill นะครับทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยหรือว่า monster เนี่ยที่โดนเราโจมตีนะครับติดสถานะกระเด็นบ้างถอยหลังบ้างล้มบ้างนะครับค่านี้เป็นค่า passive ที่เด่นๆของอาชีพ Warrior เลยนะครับเพราะว่ามันเพิ่มเปอร์เซ็นต์ดาวอยู่ที่ 30% นะครับต่อไปนะครับ Concentration นะครับเพิ่ม Attack Rate อยู่ที่ 400 หน่วยหรือว่าเพิ่มพลังโจมตีแม่นนั่นแหละนะครับก็หมดแล้วนะครับสำหรับ Passive Skill ของอาชีพ Warrior ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ Special Skill นะครับในส่วนของ Special Skill นะครับผมจะขอพูดถึงแค่จุดเด่นของ Battle Mode ของอาชีพ Warrior นะครับ Battle Mode ก็จะมี Battle Mode 1 2 3 นะครับ Battle Mode 1 ก็จะเป็นการแปลงร่างที่ไม่ได้เปลี่ยนรูปร่างอะไรของอาวุธหรือชุดเกราะใดๆทั้งสิ้นนะครับก็ จะเพิ่มทั้งเลือดนะครับพลังโจมตีแล้วก็พลังป้องกันนั่นแหละนะครับซึ่ง Battle Mode 1 ของอาชีพ Warrior ไม่มีอะไรโดดเด่นมากมายนะครับต่อไปนะครับ Battle Mode 2 ของ Warrior นะครับเป็นการแปลงร่างแล้วก็เปลี่ยนอาวุธให้เป็นเคียวนะครับเป็นการแปลงร่างที่เท่มากเลยนะครับเดี๋ยวผม จะสาธิตการโจมตีของ Battle Mode 2 ของอาชีพ Warrior ให้ดูละกันนะครับต่อไปนะครับ Battle Mode 3 ของอาชีพ Warrior ก็คือการเปลี่ยนอาวุธแล้วก็ชุดเกราะนะครับเป็นสีดำแดงทั้งตัวเนี่ยผมจะสาธิตให้ดูพร้อมกันกับการ โจมตีของ Battle Mode 2 ของอาชีพ Warrior เลยก็แล้วกันนะครับไปดูกันเลยมานะครับเดี๋ยวผมจะมาสาธิตการโจมตีของ Battle Mode 2 แล้วก็ Battle Mode 3 ของอาชีพ Warrior ให้ดูกันนะครับจะเริ่มจาก Battle Mode 2 แล้วกันนะครับการแปลงร่างแล้วก็เปลี่ยนดาบนะครับให้เป็นเคียวนั่นเองนะครับดูสิถ้าการแปลงร่างเขาเท่มากนะครับนี่ก็จะเปลี่ยนดาบเป็นเคียวนะครับ สำหรับการตีของ Battle Mode 2 ของอาชีพ Warrior นะครับก็คือจะเป็นการแกว่งเคียวนะครับโดยการแกว่งเนี่ยสามารถปรับจังหวะได้นะครับถ้าเป็นการแปลง1จังผมจะเริ่มจาก1จังหวะก่อนแล้วกันมันจะสับแบบสับรัวๆเนี่ยปังปังปังอย่างเงี้ยนะครับถ้าเราเปลี่ยนเป็น2ก็จะแบบแกว่ง2ที ปังปัง ปังปังอย่างนี้นะครับถ้าเราเปลี่ยนเป็น3ก็จะแกว่ง3ถ้าแกว่งเป็น4มันก็จะตีครบรอบแต่ส่วนมากเราจะนิยมแค่1 2หรือ3แค่นั้นนะครับดูนะ เดี๋ยวจะให้ดูชัดๆเอาตรงที่มันไม่ค่อยมีมอนก่อนละกันตรงนี้1 2 3 4ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นการโจมตีในรูปแบบของ Battle Mode 2 ของอาชีพ Warrior นะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นในส่วนของการโจมตีของ Battle Mode 3 ของอาชีพ Warrior นะครับอันดับแรกเราต้องแปลงร่างกันก่อนเนาะเรามาดูการแปลงร่างกันนะครับก็จะแปลงร่างเป็นปึ้งนะครับตัวสีดำแล้วก็เปลี่ยนดาบเป็นขวานนะครับการโจมตีเนี่ยของ Battle Mode 3 ของอาชีพ Warrior ถือว่าเป็นการโจมตีที่ค่อนข้างกว้างเลยนะดูนะดูขอบข่ายการโจมตีนะครับ บึ้มดูนะดูนะคือโดนคืออยู่รอบตัวนี้โดนจนหมดนะครับแต่ว่า Battle Mode 2เนี่ยจะโดนแค่ในส่วนของ monster ที่ยืนอยู่ข้างหน้าแล้วก็ระยะไม่ไกลมากนะครับแต่ว่า Battle Mode 3นี่ดูดิโอ้โหโคตรไกลอะ ดูดิดูดิดูดิดูท่าฟาตันนะฟาตันบึ้มโอ้โหดูไปโคตรกว้างนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนข้อดีของ Battle Mode 3 ของอาชีพ Warrior นะครับเป็นการโจมตีที่กว้างมากนะครับโจมตีได้กว้างมากนะถ้าอยากดูแบบชัดเดี๋ยวผมจะลากมอนออกมาให้ดู เอาแค่นี้แล้วกันเนาะเนี่ยนะครับท่าหนึ่งมัน จะปัดไปอีกทางหนึ่งส่วนอีกท่าหนึ่งจะปัดไปอีกด้านหนึ่งแบบนี้นะครับถ้าฟาตันก็จะประมาณนี้ บึ้มเงี้ยนะครับแต่ว่ามันจะกว้างมากเลยถ้ายิ่งมี monster เยอะๆเนี่ยจะโดนเกือบหมดนะครับในขอบข่ายของ monster ที่ยืนอยู่ใกล้ๆเนี่ย ดูนะ เนี่ย คือโดนเกือบหมดนะครับดูดิ โดนเยอะมากโดนกว้างมากนะครับ ปึ้มถ้าฟาตันนี่โดนไกลมากนะครับอันนี้ก็จะเป็นการโจมตีในรูปแบบของ Battle Mode 2 แล้วก็ Battle Mode 3 ของอาชีพ Warrior นะครับ ต่อไปนะครับผมจะพูดถึงในส่วนข้อดีแล้วก็ข้อเสียของอาชีพ Warrior กันนะครับผมจะพูดถึงข้อดีก่อนละกันนะครับข้อดีข้อที่ 1 ของอาชีพ Warrior เลยก็คือว่าอาชีพ Warrior นะครับเป็นอาชีพที่มีเลือดเยอะที่สุดภายในตัวเกมคาบาลแล้วครับในบรรดาทุกๆอาชีพเนี่ยอาชีพ Warrior เป็นอาชีพที่มีเลือดเยอะสุดนะครับด้วยความที่เลือดของเขาเยอะนะครับเขาจะเป็นตัวแท้งขนาดดีเลยนะครับข้อดีข้อที่2นะครับของอาชีพ Warrior ก็คือเป็นอาชีพที่มีพลังโจมตีเยอะเป็นอันดับต้นๆของในบรรดาทุกๆอาชีพเลยนะครับเนื่องจากว่าการอัพ stat ของอาชีพ Warrior ดูนี่นะสำหรับหลายๆคนที่เล่นอาชีพ War มาอาจจะไม่ได้ทันสังเกตนะครับการอัพ stat นะครับของเกมคาบาลจะแบ่งเป็น 3 ประเภทด้วยกันก็คือเป็น STR Int แล้วก็ Dex นะครับในส่วนของ STR Int Dex ในแต่ละอาชีพเวลาเราอัพเนี่ยมันจะเพิ่มไม่เท่ากันนะเราสามารถดูได้ว่าเวลาเราอัพ Strength 1หน่วยเนี่ยมันจะเพิ่มอะไรบ้างเราดูแถบนะครับที่อยู่ใต้ตัวหนังสือสีส้มๆนะครับถ้าเราอัพ Strength 1หน่วยนะครับจะเพิ่ม HP อยู่ที่ 0.54 หน่วยเพิ่ม Attack อยู่ที่ 1.015 หน่วยนะครับซึ่งเป็นการอัพ stat ที่เพิ่ม Attack เยอะที่สุดแล้วนะครับ เป็นการเพิ่ม Attack ที่เยอะที่สุดแล้วในการอัพ stat 1หน่วยเท่านั้นนะครับแต่ทีนี้ถ้าเพื่อนๆเล่น Warrior หลายๆคนนะครับไม่ทันสังเกตเวลาเราบวกค่า STR หรือว่าค่า Strength เนี่ยเกิน 1,000 นะครับ stat ที่ได้มันจะลดลงดูนะตอนนี้ stat ผมอะ Strength จะอยู่ที่998 หน่วยถ้าผมอัพไปอีกหนึ่งนะเป็น999การอัพจะไม่เปลี่ยนใช่ไหมครับแต่ถ้าผมอัพเพิ่มเป็น 1,000 เมื่อไหร่ปุ๊บ ดูนะปุ๊บเห็นไหมค่า HP ค่า Attack อะไรต่างๆที่เคยได้มันจะลดลงนะครับมันจะลดลงการอัพ Strength กับการอัพ Dex สำคัญยังไงนะครับทำไมคนถึงเลือกใช้ดาบใหญ่กันผมจะขอพูดถึงในประเด็นนี้อีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับเวลาเราใช้ดาบใหญ่นะครับก็คือดาบใหญ่เป็นดาบที่ไม่ต้องการค่าสถานะ Dex เยอะแต่ว่าดาบเล็กนะครับเป็นดาบที่ต้องการสถานะ Dex เยอะสำหรับคนที่จะเล่นดาบเล็กนะครับหรือว่าดาบไดกาตาน่าเนี่ยเราจะต้องเสียสละการอัพค่า STR เพื่อที่จะมาลงที่ค่า Dex นะครับแล้วทีนี้การเสียสละค่า STR มาลงที่ค่า Dex มันมีข้อดีข้อเสียยังไงข้อดีของมันก็คือนะครับเราอัพ Dex เยอะๆเนี่ยมันจะเพิ่มพวกพลังโจมตีแม่นแล้วก็ค่าหลบหลีกนะครับแต่ด้วยความที่ว่าค่าหลบหลีกของอาชีพ Warrior นี่มันแทบไม่มีผลอยู่แล้วเพราะว่าชุดเกราะต่างๆเนี่ยเพิ่มค่าหลบหลีกที่น้อยมากๆเพราะฉะนั้นการเพิ่มหลบหลีกให้อาชีพ Warrior เนี่ยมันแทบจะไม่มีผลเลยนะครับมันแทบจะไม่มีผลเลยแล้วก็อีกอย่างนึงก็คืออัตราการโจมตีแม่นอย่างที่ผมเคยบอกไว้มันสามารถหาจากส่วนอื่นนอกจากอาวุธได้เพราะฉะนั้นคนก็เลยไม่นิยมนะครับไม่นิยมที่จะเล่นดาบเล็กกันนะครับและอีกอย่างหนึ่งที่เป็นข้อเสียอย่างร้ายแรงของการเล่นสาย Dex ที่เป็นอาชีพ Warrior หรือว่าการใช้ดาบเล็กก็คือว่าการเสียสละค่า Strength มา 1 หน่วย เท่ากับว่าเราเสีย Attack มา 1 หน่วยด้วยนะครับ แล้วเอามาเพิ่มค่า Dex ซึ่งค่า Dex เนี่ยไม่ได้เพิ่มค่า Attack ให้กับอาชีพ Warrior เลย เพราะฉะนั้นนะครับ คนส่วนมากก็เลยไม่นิยมเล่นสายดาบเล็กหรือว่าสาย Dex กันนะครับ ข้อดีข้อถัดไปของอาชีพ Warrior นะครับ อาชีพ Warrior เนี่ยเป็นอาชีพที่สายแทงที่ดีมากๆตัวหนึ่งนะครับ เป็นอาชีพที่มีพลังป้องกันเนี่ย เยอะนะครับ รองจากอาชีพ Force Shielder หรือว่าอาชีพดาบโล่นะครับ ดาบโล่ที่ถือโล่ข้างหนึ่งถือดาบข้างหนึ่งอาชีพอัศวินนั่นแหละนะครับสำหรับใครที่ชอบสายบู๊สายแหลกสายรับตีนสายมันนะครับสายเข้ากลางดงของคู่ต่อสู้เนี่ยผมก็แนะนำเลยว่าอาชีพ Warrior เนี่ยตอบโจทย์ของคุณอย่างแน่นอนนะครับข้อดีข้อถัดไปของอาชีพ Warrior นะครับอาชีพ Warrior เนี่ยเป็นอาชีพที่ใช้อาวุธแค่ข้างเดียวนะครับแต่ว่าถือ 2 มือ <laughs> ดาบมันใหญ่อะมันหนักนะครับเขาก็เลยถือ 2 มือนะครับด้วยความที่ใช้ดาบแค่ข้างเดียวเวลาเราบวกเวลาเราทำเราก็จะทำอาวุธแค่ชิ้นเดียวซึ่งต่างจากอาชีพอื่นๆทุกๆอาชีพที่ต้องทำอาวุธเนี่ยถึง2ข้างด้วยกันเวลาเราทำอาวุธ2ข้างเวลาเราเสียคูณ2นะครับไม่ว่าจะเป็นพวกไบออฟการออฟแล้วก็การเจาะนะครับแล้วก็การตีบวกขั้นสูงการตีบวกขั้นสูงในอาวุธระดับสูงๆเนี่ยค่อนข้างที่จะใช้งบประมาณเยอะมากๆนะครับแต่ว่าอาชีพ Warrior เนี่ยจะใช้ดาบแค่เล่มเดียวหมายความว่าเราทำอาวุธแค่ครั้งเดียวคือจบนะครับคือจบเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อดีของอาชีพ Warrior ที่เด่นๆที่ผมยกขึ้นมาให้ฟังนะครับพูดถึงข้อดีไปแล้วนะครับต่อไปผมจะพูดถึงข้อเสียของ Warrior บ้างนะครับข้อเสียของ Warrior เนี่ยก็มีไม่มากนะซึ่งที่ผมมองเห็นก็จะมี2ข้อใหญ่ๆก็คือว่าข้อ1นะครับเนื่องจากว่าอาชีพ Warrior เนี่ยเป็นอาชีพที่ใส่ชุดเกราะหนักนะครับที่มีพลังป้องกันค่อนข้างเยอะมากนะครับอย่างที่ผมบอกไว้ว่า ด้วยพลังป้องกันที่เยอะมากก็ต้องแลกมาด้วยอัตราการหลบหลีกที่ต่ำมากๆนะครับและอย่างที่บอกก็คือเล่นอาชีพ Warrior ส่วนมากเราอัพค่า stat ไปที่ค่า STR นะครับนั่นก็คือมันไม่ได้เพิ่มพลังหลบหลีกให้เลยเพิ่มแค่พวกเลือดพวกพลังป้องกันพวกพลังโจมตีนะครับอัตราการหลบหลีกของอาชีพ Warrior โดยรวมเนี่ยก็คือถือว่าแย่มากๆก็คือใครสาดตีนมาคือกูรับหมดอ่ะกูรับหมดตีนใหญ่ตีนเล็กตีนหนักตีนเบาคืออาชีพ Warrior รับไว้หมดนะครับข้าน้อยขอรับไว้แต่เพียงผู้เดียวตี Warrior แทบจะไม่ miss ไม่บล็อกเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อเสียอย่างแรกของอาชีพ Warrior นะครับแล้วก็ข้อเสียข้อที่2ของอาชีพ Warrior นะครับก็คือว่าเนื่องจากว่า Warrior เขาเป็นอาชีพที่ถือดาบที่ค่อนข้างใหญ่นะเล่มใหญ่เพราะฉะนั้นการโจมตีของเขาก็จะเชื่องช้านะครับแต่ว่าก็แลกมาด้วยความหนักหน่วงนะครับเวลาเราแปลง Battle Mode นะครับก็คือเราจะตีธรรมดาที่ไม่ได้กด combo เนาะการกด combo ในเกมคาบาลนะครับจะสามารถทำให้เราตีไม่ติดค่าสถานะ miss หรือว่าสถานะบล็อกนะหรือว่าตีติดหลบหลีกของคู่ต่อสู้นั่นแหละนะครับแต่ว่าด้วยความที่ว่าเวลาเราลงดันสูงๆหรือว่าเวลาลง war นะครับเราจะใช้ Battle Mode เป็นหลักเนาะ Battle Mode 2 Battle Mode 3 ซึ่งเวลาเราตีปกติเนี่ยจะต้องอาศัยความแม่นยำมากๆนะครับแต่ว่าอาชีพ Warrior เนี่ยขาดทั้งความแม่นยำแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับด้วยความที่ว่าเขามีพลังโจมตีที่รุนแรงก็แลกมาด้วยความเชื่องช้าในการกวัดแกว่งอาวุธของเขานั่นเองนะครับเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับสำหรับการรีวิวอาชีพ Warrior ของผมนะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับแล้วผมจะมีคลิปดีๆนะครับมาฝากเพื่อนๆเรื่อยๆอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย